อัญญาน่าจะรวยช่องเกษตรไทยบ้านช่องค้นคีโมมาละค่ะมาปลูกกล้วยหอมกันค่ะมื้อนี้แต่ก่อนที่เฮาสิไปปลูกค่ะเฮามาเตรียมหลุมกันก่อนค่ะเพื่อนๆอ่ะอยากให้เห็นค่ะ อันนี้เป็นหลุมที่บ่ได้ตั้งใจว่าสิปลูกกล้วยตั้งแต่แรกเด้อค่ะเพื่อนๆเด้ออันนี้ปลูกลำไยค่ะแต่ว่า <laughs> ลำไยเพิ่นบ่อยู่แล้วค่ะโดยความที่อันอัญญาบ่ได้ซื้อมาเนาะต้นลำไยขุดมาจากอยู่เรือนแหมค่ะมันขึ้นเองแล้วก็ขุดมาปลูกเพิ่นก็เลยตายเนาะก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะปลูกแนวใหม่สิมาปลูกกล้วยค่ะเป็นหลุมเก่าของลำไยบัดนี้การเตรียมหลุมค่ะเพื่อนๆขุดแนวนี้ปึ๊บปึ๊บหนึ่งจ่อเข้านี่ล่ะอะประมาณนี้เนาะบัดที่นี่กะใส่ใส่ล่ะ <laughs> ห้องกดหลุมด้วยปูนขาวเอาบ่แม่นปูนขาวบ่ผิดโดโลไมต์ค่ะโดโลไมต์แตกต่างจากปูนขาวจังใดบ่เพื่อนๆไปหาเบิ่งเด้อค่ะเด้อในอันช่องอื่นๆมีบอกอยู่ค่ะ <laughs> อันถ้าเลือกใส่โดโลไมต์นะคะเนาะบ่ต่างกันปานใดค่ะอ่ะปึ๊บใส่ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ทำการคลุกเคล้าปึ๊บประมาณนี้บัดนี้ก็รดน้ำรดน้ำให้ซุ่มเลยเด้อค่ะเด้อแล้วแล้วค่ะสำหรับการเตรียมหลุมยอค่ะบ่ทันแล้ว <laughs> อันนี้อันเซตใน step ที่หนึ่งค่ะแต่ว่าเฮายังปลูกบ่ทันได้เด้อค่ะเพื่อนๆเด้อเฮาทิ่มไว้เจ็ดมื้อค่ะแต่ว่าระหว่างทิ่มนี้บ่ได้ทิ่มไว้เลยเด้อค่ะเฮาก็มาอั่นรดน้ำทุกๆมื้อเนาะทั้งเบิดเจ็ดมื้อนี่ค่ะเฮามารดน้ำมื้อละเทื่อเนาะค่ะเนาะอีกเจ็ดมื้อมาเบิ่งกันค่ะเพื่อนๆเฮาจังสิได้มาปลูกกล้วยเนาะอ่ะค่ะตัวนี้คืออันหน่อกล้วยหอมค่ะเพื่อนๆเตรียมไว้มื้อสุดท้ายหรือมื้อที่เจ็ดนี่ค่ะมื้อที่เฮาสิปลูกนี่เฮาจังขุดหรือว่าคันเฮาสิสั่งซื้อก็ได้คือกันให้คำนวณเวลาให้พอดีเหมาะเจาะกับเจ็ดมื้อที่เฮาทำการพักดินไว้เนาะค่ะเนาะอันนี้อยากซื้อมาค่ะเพื่อนๆหรือว่าเพื่อนสิมีอันเป็นต้นเป็นหยังก็ปลูกได้คือกันค่ะโดยปกติแล้วเพื่อป้องกันการอันหากเน่าโคนเน่าหรือว่าการตายพ่ายของกล้วยสิให้เอาไปแช่ในไข่ตัวเดือมาเป็นเชื้อราชนิดนึงเนาะค่ะเนาะแต่มื้อนี้อัญญาบ่ได้แช่ค่ะเนื่องจากว่าบ่มีแหม <laughs> บ่มีค่ะก็เลยอันไปแบบสดๆนี่ล่ะแต่ว่าก่อนที่เอาไปปลูกอัญญาก็ทำการล้างน้ำสะอาดก่อนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมไปแช่ด้วยค่ะเด้อเชื้อราไข่ตัวเดือมาอันนี้สำคัญนะคะแต่ว่าอัญญาขอทดสอบโดยการบ่แช่ก่อนเนาะอันนี้เนาะปะไปปลูกกันค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ก็หลังจากที่เฮาอันตากดินไว้นะคะบัดนี้เนี่ยก่อนที่เฮาสิปลูกนี่ค่ะเฮาก็รดน้ำเพิ่นอีกแน่เนาะค่ะเนาะบัดที่นี่ฮอดขั้นตอนการปลูกเฮาก็เอาจอบขวดลงไป ประมาณนี้ค่ะ บ่ฮู้คือกันว่าจักเซนค่ะเฮาก็เบิ่ง <laughs> เบิ่งกล้วยเฮานำเนาะ อันนี้บ่แม่นหลักการหยังเด้อค่ะเด้อเอาจากสิ่งที่อันอัญญาคิดเองอยากเฮ็ดเองนี่ล่ะอ่ะมันที่นี่ซ้ำนี่ล่ะซ้ำหัวกล้วยเฮานี่ค่ะเฮ็ดให้เพิ่นโผล่ประมาณขอหนึ่งเนาะอันนี้เป็นหน่อเพิ่น แล้วก็กบ เอามือกดลงในจักหน่อย หดน้ำบัดที่นี่ อันนี้บ่หดหลายนะคะเพราะว่าอันหดไปก่อนหน้านี้แล้วเอาซ้ำนี่ก็พอย่านเพิ่นเน่าแหม นี่แหละค่ะเป็นการปลูกกล้วยหอมแบบทดสอบเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อ ว่าสิเป็นจังไดเดี๋ยวคันเพิ่นงอกยามใดสิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะและว่ากล้วยต้นนี้สิเป็นอันเคสกรณีศึกษาค่ะเดี๋ยวอัญญาสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะอ่ะอย่าลืมไปเฮ็ดกันเด้อค่ะเด้อคันผู้ใดมีสูตรดีๆก็มาแชร์มาแบ่งปันกันค่ะแต่ว่าขออย่างหนึ่งค่ะเพื่อนๆเอาสูตรง่ายๆเด้อ <laughs> คันสูตรยากหลายเฮ็ดนำบ่เป็นเด้อค่ะซั่วสิได้ปลูกใช้เวลาโดนโพดแหมค่ะเอาแบบย่นย่อความสำเร็จแหมเพื่อนๆโอเคกะ ฝากไว้ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้บ่มีหยังอันพิเศษเนาะ <laughs> อากาศมันร้อนแหมค่ะก็ให้เพื่อนๆใจเย็นๆเนาะอย่าร้อนคืออากาศนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ ไปเสร็จแล้ว